สำหรับท่านใดที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ และต้องการจะแก้ไขข้อมูลเบอร์โทรศัพท์มือถือภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังมาดูได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ ให้เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แตะไปที่คำว่าโปรไฟล์ แตะไปที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ ใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปเป๋าตังลงไปนะครับ ตรงข้อมูลการติดต่อนะครับ ให้แตะที่รูปดินสอนะครับ แตะไปที่เบอร์มือถือนะครับ ที่ช่องนี้นะครับ ให้ทำการลบเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์เดิมออกนะครับ แล้วก็ให้กรอกเบอร์ใหม่ลงไปนะครับ เมื่อกรอกเบอร์ใหม่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะคำว่าเสร็จสิ้น แตะบันทึก นำหมายเลข OTP ที่ส่งไปโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มากรอกนะครับ ถ้าหากว่าหมายเลข OTP ยังไม่ส่งมานะครับ ให้กดคำว่าขอรหัส OTP ใหม่นะครับ เมื่อกรอก OTP เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็แจ้งว่าแก้ไขเบอร์มือถือสำเร็จ กรุณาใส่พินเพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังใหม่อีกครั้งนะครับ แตะคำว่าใส่พินเพื่อเข้าใช้งานอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กลับไปที่โปรไฟล์นะครับ ไปตรวจสอบกันว่าเบอร์มือถือเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ โอเค เบอร์โทรศัพท์มือถือก็มีการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการย้ายแอปพลิเคชันเป๋าตังไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ และโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ก็ได้มีการเปลี่ยนซิมการ์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แตะถัดไป แตะยินยอม แตะยืนยัน แตะถ่ายรูปบัตร แตะตกลงนำบัตรประชาชนของเรานะครับ มาทำการถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เมื่อถ่ายรูปบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ให้มากรอกเบอร์มือถือตรงนี้นะครับ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ลงไปนะครับ แตะเสร็จสิ้น แตะถัดไป กรอกหมายเลข OTP ลงไปนะครับ แตะสแกนใบหน้านะครับ เดี๋ยวขอสแกนใบหน้าสักครู่นะครับ ให้ใบหน้าของเราไปอยู่ในวงกลมนะครับ พอสแกนหน้าผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มากรอกรหัสพิน 6 หลักของแอปเป๋าตังลงไปนะครับ ท่านใดต้องการจะเปิดใช้งานระบบการสแกนใบหน้าก็ได้นะครับ แตะคำว่าเปิดใช้งานนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆ ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ข้อมูลโทรศัพท์จากเครื่องเก่านะครับ ก็จะถูกย้ายมาที่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ เบอร์ใหม่ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ย้ายข้อมูลสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป๋าตังเปก็มานะครับ สลากดิจิตอลก็มาสำหรับวิธีการแก้ไขเบอร์โทรศัพท์มือถือในแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็วิธีการย้ายแอปพลิเคชันเป๋าตังไปที่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เบอร์ใหม่ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาตรงไหนหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ